5 เหตุผลที่ทำไมคุณจะต้องซื้อรถ Ertiga Hybrid สวัสดีค่ะ แอมค่ะ แล้ววันนี้นะคะ แอมก็อยู่กับ Ertiga Hybrid รุ่น GX นะคะ แล้ววันนี้แอมจะพาทุกท่านมาชมกันค่ะว่า อะไรคือเหตุผลดีๆ ที่เราควรจะซื้อรถ Ertiga Hybrid ใช้ค่ะ 1. Ertiga Hybrid เป็นรถ 7 ที่นั่งอเนกประสงค์ ที่มาพร้อมกับระบบไฟฟ้าที่ถูกที่สุดในบรรดารถประเภทเดียวกันค่ะ กับราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 699,000 บาทนะคะ ในตัว GL และสำหรับตัว GX Full Option นะคะ ราคาเพียงแค่ 765,000 บาทค่ะ 2. ประหยัดน้ำมันมากกว่าในงบที่เท่ากัน เพราะ Ertiga Hybrid นะคะ มีอัตราการกินน้ำมันที่ประหยัดได้มากถึง 17.9 กิโลลิตรค่ะ เรียกได้ว่างบเท่ากันแต่ไปได้ไกลกว่าค่ะ 3. ฟังก์ชันใหม่น่าใช้เพียบ ไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าออโต้ ระบบ Guide Me ที่ให้ความส่องสว่างหากคุณจอดรถในที่เปลี่ยว และยังมีระบบช่วยประหยัดน้ำมัน Idling Stop พร้อมกับ Cruise Control และระบบ Wireless Charge ด้วยค่ะ 4. ออกตัวได้นุ่มนวลและรวดเร็วขึ้น เพราะมีเทคโนโลยีของมอเตอร์ไฟฟ้ามาช่วยค่ะ 5. ไม่ต้องหาสถานีชาร์จให้วุ่นวาย เพราะ Ertiga Hybrid ชาร์จไฟในตัวขณะขับขี่ค่ะ และวันนี้นะคะแอมมาพร้อมกับ 3 โปรโมชั่นสุดคุ้มให้คุณเลือกได้ค่ะ กับคุ้มที่ 1 นะคะ สายแต่งนะคะแอมฟรีสเกิร์ตรอบคันพร้อมกับเบาะหนังนะคะสวยๆไปให้เลยค่ะ หรือโปรโมชั่นที่ 2 นะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ดอกเบี้ยถูกนะคะ แอมให้ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 0.99%ค่ะ และโปรโมชั่นสุดท้ายนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากดาวน์น้อยนะคะ รับไปเลยค่ะ ดาวน์เริ่มต้นเพียงแค่ 19,999 บาทเท่านั้นค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ อยากจะสอบถามโปรโมชั่นแอมในแบบอื่นๆนะคะ ก็สามารถติดต่อแอมได้ตามช่องทาง Facebook มาพร Suzuki YouTube Channel Suzuki Thailand Club ให้แอมดูแลรถคันใหม่ของคุณนะคะแต่ว่าแอมขายรถมากกว่า 10 ปี การันตีด้วยยอดขายทั่วประเทศกว่า 1,000 คัน เชื่อใจเรื่องบริการก่อนและหลังการขายได้แน่นอนค่ะ และก่อนจากกันไปวันนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมนะคะ แล้วก็มาติดตามกันในคลิปหน้านะคะ ว่าจะมีโปรโมชั่นดีๆมาฝากแบบไหนอีกนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย